เข้าใจแล้วครับต่อไปนี้คือสคริปต์สำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 5,000 คำในภาษาไทยเกี่ยวกับอาวุธทำลายล้างชื่อว่า Dark Veil Bomb พร้อมรายละเอียดราคาและเปิดด้วย intro ช่อง Focus on Bam โดยไม่มีตัวหนา ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Focus on Bam ช่องที่พาทุกคนไปรู้จักกับเทคโนโลยีอาวุธสุดล้ำ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศทั้งของจริงและต้นแบบที่กำลังจะถูกพัฒนา และวันนี้ครับเราจะพาทุกคนไปพบกับอาวุธทำลายล้างลึกลับที่ซ่อนพลังไว้อย่างเงียบงัน แต่น่าหวาดกลัวอย่างที่สุดกับระเบิดต้นแบบที่มีชื่อว่า Dark Veil Bomb หรือ Dark Veil Bomb อาวุธที่ถูกเรียกว่าม่านหมอกแห่งความตาย วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันครับว่าระเบิดชนิดนี้มีศักยภาพอะไรซ่อนอยู่ โครงสร้างเป็นอย่างไรกลไกการทำงานความสามารถพิเศษ ความเสียหายที่ก่อได้ และที่สำคัญราคาประเมินของมันอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามพร้อมกันครับ Dark Veil Bomb เป็นระเบิดต้นแบบที่ถูกพัฒนาภายใต้โครงการลับสุดยอดของศูนย์วิจัยพิเศษในประเทศไทย โดยความร่วมมือของหน่วยวิศวกรรมอาวุธขั้นสูงและกลุ่มนักฟิสิกส์ด้านสนามแม่เหล็กและคลื่นพลังงานมืด เป้าหมายของโครงการนี้คือการสร้างอาวุธที่สามารถแทรกแซงสนามพลังงานของศัตรูได้ก่อนที่มันจะเข้าสู่การโจมตีในรูปแบบทั่วไป กล่าวคือมันไม่ใช่ระเบิดที่เพียงแค่ระเบิดแล้วจบ แต่มันสร้างผลกระทบต่อเนื่องในระดับพลังงานสนามแม่เหล็กและคลื่นสเปกตรัมพิเศษ ซึ่งเราอาจเรียกได้ว่าเป็นม่านพลังมืดที่ครอบคลุมบริเวณเป้าหมายและทำให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์การสื่อสารและกลไกทางทหารล้มเหลวอย่างฉับพลัน องค์ประกอบภายนอกของ Dark Veil Bomb มีลักษณะคล้ายกับระเบิดนำวิถีขนาดกลาง มีโครงสร้างเป็นโลหะผสมเบาระดับนาโนเคลือบด้วยสารป้องกันการตรวจจับจากเรดาร์ ทั้งยังมีระบบเคลือบด้วยไอออนนาโนสีดำด้าน ที่สามารถดูดกลืนแสงได้มากกว่า 99.8% ทำให้ไม่สะท้อนแม้กระทั่งแสงอินฟราเรด และด้วยเหตุนี้เองที่ทำให้มันได้ชื่อว่า ม่านดำ หรือ Dark Veil เมื่อ Dark Veil Bomb ถูกปล่อยออกจากเครื่องยิง มันจะใช้ระบบนำวิถีด้วย AI ล้ำสมัยที่ทำงานร่วมกับระบบแผนที่ภูมิสารสนเทศแบบ 3 มิติ ทำให้สามารถคำนวณการเคลื่อนที่ของเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายที่อยู่ในแนวราบ กลางอากาศ หรือแม้แต่ใต้น้ำระบบ AI จะปรับค่าการนำวิถีให้เหมาะสมทันที รวมถึงสามารถเบี่ยงทิศการบินเพื่อตอบสนองกับการหลบหลีกของศัตรูในระดับวินาทีต่อวินาที จุดเด่นที่สุดของ Dark Veil Bomb คือระบบปล่อยพลังงานที่เรียกว่า Dark Emission Chamber หรือห้องปลดปล่อยพลังงานมืดเมื่อระเบิดชนิดนี้สัมผัสพื้นที่เป้าหมาย จะไม่เกิดการระเบิดแบบปกติแต่จะปล่อยคลื่นพลังงานพิเศษที่ไม่สามารถตรวจวัดได้ด้วยเครื่องมือธรรมดา คลื่นพลังนี้จะทำลายวงจรไฟฟ้าในรัศมี 5-7 กิโลเมตรทันที และยังสามารถแทรกแซงระบบนำร่องอัตโนมัติของยานพาหนะหรือจรวดอื่น ๆ ที่อยู่ใกล้เคียงด้วยซึ่งหมายความว่ามันสามารถทำให้ระบบขีปนาวุธของศัตรูล้มเหลวโดยไม่ต้องยิงสกัดเลยด้วยซ้ำ อีกจุดที่น่าสนใจคือการแทรกแซงจิตวิทยาในสนามรบ คลื่นพลังงานของ Dark Well Bomb มีผลต่อสมองของมนุษย์ในระดับที่สามารถทำให้รู้สึกมึนงง ปวดหัวหรือเกิดความกลัวแบบไม่มีสาเหตุ ซึ่งจะทำให้ทหารฝ่ายตรงข้ามสูญเสียขวัญและกำลังใจในทันที แม้จะไม่มีแรงระเบิดที่มองเห็นได้ แต่ความเสียหายในเชิงระบบและจิตวิทยานั้นรุนแรงไม่แพ้ระเบิดนิวเคลียร์เลยทีเดียว Dark Well Bomb ได้รับการออกแบบให้สามารถใช้งานได้ทั้งจากเครื่องบินรบ โดรนขนาดใหญ่หรือฐานปล่อยภาคพื้นดินตัวเครื่องมีระบบ safety แบบ 5 ชั้นทั้งระบบตรวจจับเป้าหมายอัตโนมัติ ระบบยืนยันคำสั่งยิงด้วยเสียงระบบป้องกันการถูกแฮกระบบบล็อกความปลอดภัยทางชีวมวลและสุดท้ายคือระบบยกเลิกคำสั่งก่อนปล่อยภายใน 0.5 วินาทีทำให้มั่นใจได้ว่าระเบิดจะไม่ถูกใช้โดยไม่ได้ตั้งใจหรือถูกศัตรูย้อนกลับมาโจมตีเราเอง แม้จะดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ แต่ Dark Well Bomb ได้ถูกทดสอบในสนามจำลองแล้วหลายครั้ง ผลลัพธ์ที่ออกมาน่าทึ่งมากครับ ในระยะเวลาไม่ถึง 60 วินาทีหลังจากการปล่อยคลื่นพลังของมันสามารถทำลายระบบเรดาร์และสื่อสารภายในฐานจำลองได้ทั้งหมด รวมถึงยานยนต์ทางทหารที่อยู่ในรัศมีระเบิดก็ไม่สามารถทำงานต่อได้ ราคาประเมินของ Dark Well Bomb ในต้นแบบรุ่นปี 2026 อยู่ที่ประมาณ 1,200 ล้านบาทต่อหน่วย โดยราคานี้รวมถึงระบบ AI ภายในระบบนำวิถีการเคลือบสนามพลังนาโน และกลไกปล่อยพลังงานพิเศษ หากมีการผลิตในจำนวนมากราคาต่อหน่วยอาจลดลงเหลือประมาณ 850 ล้านบาท แต่ทั้งนี้ยังต้องขึ้นอยู่กับต้นทุนการผลิตระดับอุตสาหกรรม และการจัดหาวัตถุดิบขั้นสูงอย่างธาตุเรืองแสงจากต่างประเทศที่ยังมีจำนวนจำกัด หน่วยข่าวกรองบางแห่งให้ข้อมูลว่ามีความพยายามจากหลายประเทศที่จะลอกเลียนแบบหรือพัฒนาเทคโนโลยีในลักษณะเดียวกัน เช่นในสหรัฐรัสเซียหรือจีนแต่ยังไม่พบว่ามีประเทศใดสามารถทำได้สำเร็จในลักษณะเดียวกับต้นแบบของประเทศไทย และด้วยข้อได้เปรียบด้านภูมิศาสตร์ และทรัพยากรเฉพาะบางชนิดในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นหนึ่งในผู้นำด้านอาวุธพลังงานมืดของโลก นักวิเคราะห์หลายฝ่ายให้ความเห็นว่า Dark Well Bomb อาจกลายเป็นหนึ่งใน game changer หรือผู้เปลี่ยนเกมสงครามในยุคถัดไป เพราะการโจมตีไม่ได้มุ่งทำลายโครงสร้างเท่านั้น แต่ยังสามารถทำลายระบบภายในทั้งเชิงกลไกและจิตใจแบบครบวงจร ด้วยการใช้งานที่ไม่ต้องอาศัยแรงระเบิดมหาศาล และไม่ทิ้งรังสีตกค้างเหมือนอาวุธนิวเคลียร์ มันจึงกลายเป็นอาวุธที่เหมาะสำหรับการรบยุคใหม่ ที่ใช้เทคโนโลยีมากกว่ากำลังระเบิดดั้งเดิม คำถามคืออาวุธเช่นนี้จะถูกนำมาใช้จริงในสถานการณ์ใด เบื้องต้นมีการประเมินว่า Dark Well Bomb จะเหมาะอย่างยิ่งในภารกิจแทรกแซงหรือทำลายระบบในช่วงต้นของสงคราม เช่นปิดระบบป้องกันภัยทางอากาศปิดระบบควบคุมโดรน หรือทำให้ฐานปฏิบัติการศัตรูล้มเหลวแบบไม่ต้องบุกโจมตีโดยตรง แต่แน่นอนว่าด้วยพลังทำลายที่น่ากลัวเช่นนี้ Dark Well Bomb